ในหลายครั้งเองก็เกิดความสงสัยเหมือนกันนะครับว่าเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นกับประเทศออสเตรเลีย ผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยคงเคยเรียนหนังสือกันมาตั้งแต่ตอนประมาณม.1 ม.2 เนาะที่คุณครูเนี่ยอาจจะเคยบอกว่าออสเตรเลียเนี่ยเป็นทั้งประเทศแล้วก็เป็นทั้งทวีป ซึ่งแน่นอนครับคุณครูก็มักจะบอกย้ำเสมอว่าทั้งทวีปเนี่ยนะใหญ่กว่าประเทศไทยเนี่ยหลายเท่าด้วยกัน ซึ่งเอาล่ะเราหลายคนก็คงไปนั่งจินตนาการว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยแสดงว่าทวีปออสเตรเลียเนี่ยน่าจะมีประชากรมากกว่าประเทศไทยอย่างแน่นอนเพราะว่ามันใหญ่กว่าจริงปะแต่ใครจะคาดคิดล่ะฮะว่าเมื่อหลายคนโตขึ้นมากลับมาทราบทีหลังว่าประชากรของออสเตรเลียเนี่ยมีเพียงแค่ 25 ล้านคนเท่านั้น ซึ่งน้อยกว่าประเทศไทยซะอีก มันก็เลยเป็นอะไรที่งุนงงอย่างมากว่าอ้าวแล้วใหญ่กว่าทำไมถึงมีประชากรน้อยกว่า ที่สำคัญก็คือคนส่วนใหญ่ของออสเตรเลียเนี่ยมักจะไปอาศัยอยู่ที่บริเวณริมของทวีป ส่วนตรงกลางทวีปนั้นแทบจะไม่ค่อยมีใครไปอาศัยอยู่เลย หรือว่าบางที่นั้นไม่มีใครอาศัยอยู่แม้แต่คนเดียวคำถามก็คืออ้าวแล้วทำไมถึงไม่ไปอยู่กัน เมื่อสงสัยเราก็ควรไปหาคำตอบ และคำตอบที่ได้ก็คือ หลักๆที่คนไม่ไปอาศัยอยู่ก็คือเรื่องของพื้นที่มันค่อนข้างแห้งแล้ง แห้งแล้งแบบไหน แห้งแล้งแบบว่าไม่มีน้ำให้เลย จะสร้างถนนหนทางก็คือคิดแล้วคิดอีกเพราะว่าดินมันแข็ง คือดินมันแห้งจนมันแข็งจนมันไม่สามารถที่จะทำอะไรได้ จะสร้างบ้านสร้างนั่นสร้างเนี่ยก็ไม่ได้อีก เพราะว่าดินมันแข็งยากเกินกว่าที่จะทำการสร้างมันขึ้นมานอกจากนี้เรื่องของฝนเนี่ยก็ยังไม่ค่อยจะมีให้อีก ดังนั้นเนี่ยใครก็ตามที่ไปอาศัยที่ข้างนอกหรือว่าบริเวณตรงกลางนี้ก็จะเป็นไปได้ว่าอาจจะทนกับสภาพแวดล้อมไม่ได้ อุณหภูมิที่ร้อนเกินไปแล้วก็น้ำที่ขาดแคลนอย่างหนักหน่วง นอกจากดินจะแห้งแล้วน้ำจะไม่มีแล้วนะครับ หลายคนยังกังวลและกลัวในเรื่องของสัตว์ต่างๆ ที่อาจจะมีพิษ เพราะก็เชื่อว่าที่ออสเตรเลียเนี่ยเป็นประเทศหนึ่งที่มีสัตว์มีพิษค่อนข้างที่จะเยอะมากตั้งแต่แมลงสัตว์เลื้อยคลานหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เต็มไปหมด ดังนั้นเนี่ยนอกจากจะเจอกับสภาพแวดล้อมที่อันตรายแล้วเนี่ยอาจจะต้องเจอกับสัตว์ที่มีความอันตรายเพิ่มขึ้นไปอีกนั่นเท่ากับว่าชีวิตนั้นก็อาจจะไม่ปลอดภัยเท่าที่ควร ผมเชื่อว่าหลายคนคงได้ยินแบบเรื่องราวของแมงมุมหรือว่า spider ที่มันแบบมีพิษที่กัดมนุษย์ทีนึงแล้วตาย ส่วนใหญ่ก็มาจากประเทศนี้นี่แหละแต่มันก็มีคำถามสำหรับหลายคนว่า อ้าว แล้วทำไมประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ย บางที่เขาก็เป็นทะเลทรายทำไมเขาถึงที่จะสร้างเป็นเมืองขึ้นมาได้ หรือว่า UAE ใช่ไหมสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์อะที่มันสร้างเมืองกลางทะเลทรายขึ้นมาได้แบบสวยงามคำถามคือแล้วทำไมเขาทำได้ เรื่องนี้เองมันก็ยังเป็นเรื่องที่กำลังถกเถียงกันอยู่นะครับ แต่ว่าหลักๆ แล้วเขาก็ออกมาให้คำตอบอยู่ 2 เรื่องก็คือเรื่องที่ 1 การจะทำอะไรแบบนี้เนี่ยมันต้องใช้เงินค่อนข้างเยอะ อย่างที่บอกครับประชากรเขาน้อย ดังนั้นเนี่ยจะไปขูดรีดเงินประชาชนมาเพื่อสร้างสิ่งนี้เนี่ยก็อาจจะเป็นสิ่งที่ไม่คุ้มเท่าไหร่ เพราะว่าการจะสร้างเมืองขึ้นมาเนี่ยก็ต้องทำรางรถไฟขึ้นมาเป็นทางที่จะขนย้ายอุปกรณ์ต่างๆ ไปยังเมืองแห่งนี้ ซึ่งการขนย้ายก็เป็นอะไรที่ยากมาก เพราะว่ารถไฟก็ไม่มีถนนก็ไม่มีจะเอาขนของเนี่ยไปยังไง ถ้าจะสร้างขึ้นมาใหม่เนี่ยมันก็ไม่คุ้มอีกเพราะว่าค่าใช้จ่ายมันสูง อย่างที่บอกครับเพราะว่าดินมันแห้งมันแล้งมากๆการจะสร้างอะไรขึ้นมาสักอย่างหนึ่งเนี่ยคือต้องใช้งบประมาณค่อนข้างที่จะสูง ดังนั้นเนี่ยเมื่อทุกสิ่งทุกอย่างมันดูสูงไปหมดก็เลยไม่สร้าง เพราะว่างบประมาณมันอาจจะมากเกินตัว หรือว่ามากเกินไปนั่นเองฮะนอกจากนี้นะครับคนส่วนใหญ่ที่ชอบอาศัยที่บริเวณชายฝั่งเนี่ยหลักๆ แล้วเนี่ยมันก็มีประโยชน์ของเรื่องของแร่ถ่านหินอีกเพราะเขาค้นพบว่าบริเวณริมชายฝั่งของออสเตรเลียส่วนมากเนี่ยมันมีพวกของมีค่า พวกแร่ เหมืองทองอะไรอย่างเงี้ยถ่านหินอย่างเงี้ยทำให้การแสวงหาผลประโยชน์เนี่ยมันค่อนข้างที่จะง่ายกว่า และบวกกับมันติดทะเลไงขนของแบบส่งต่างประเทศได้ง่ายกว่าอีก ทางนี้การที่หลายคนไม่ค่อยจะย้ายไปอยู่ใจกลางของออสเตรเลียเนี่ยเขาว่ามันมีเรื่องของพระราชบัญญัติบางอย่างที่อาจจะทำให้ไม่คุ้มค่าที่จะไปอยู่ตรงนั้น และการอยู่ใกล้ๆกับเมืองใหญ่หรือว่าใกล้กับชายฝั่งนั้นน่าจะเป็นประโยชน์ต่อประชาชนมากกว่า หลายคนก็เลยคิดว่าอยู่ตรงเนี้ยหรือว่าบริเวณชายฝั่งเนี่ยน่าจะเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็คุ้มที่สุดฮะหลายคนก็เลยที่จะไม่ย้ายไปอยู่ใจกลางนั่นเอง ก็หวังว่าคลิปวันนี้น่าจะเป็นคำตอบของใครหลายคนนะว่าทำไมคนออสเตรเลียเนี่ยถึงชอบที่จะอยู่บริเวณชายฝั่งไม่ชอบที่จะไปอยู่ใจกลางของทวีป และนี่ครับคือคำตอบทั้งหมดที่คาดการณ์ว่าน่าจะเป็นทฤษฎีที่เป็นไปได้เนาะเอาเป็นว่าหากใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ใช่กดแชร์ชอบมาฝากกด subscribe เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ครับผม PjMok Channel ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกัน สวัสดีครับบ๊ายบาย